ต่อไปน้อง NJ นะคะจะมาเล่นเกมบวกลบเลขกับมามีค่ะ
ค่ะ โดยการที่มามีนะคะ จะกำหนดเลขเป็นโจทย์มาให้น้อง NJ และให้น้อง NJ ทำโจทย์ค่ะ เริ่มเลยนะคะ
ค่ะ
6 บวก 4 เท่ากับเท่าไหร่คะ
6 บวก 4 เอา 6 ไว้ที่ใจชูขึ้นมา 4 6 แล้ว 7 8 9 10 10 ค่ะ
เก่งมากค่ะ ต่อไป 10 ลบ 3 เท่ากับ
10 ลบเป็น 3 1 2 3 เป็น 7 ค่ะ
ถูกต้องค่ะ